ข้ามมาที่ฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่านะคะ จะพาไปเปิดโผเซเลบคนดังที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในการรับงานพรีเซนเตอร์ค่ะ จะมีใครบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาติดตามโผเซเลบคนดังเกาหลีใต้ ที่ได้รับค่าเหนื่อยจากสัญญาพรีเซนเตอร์โฆษณาสูงที่สุด ซึ่งรายการ All Your Life ทางสถานี KBS ได้รวบรวมมาให้ติดตามกันค่ะ โดยที่ 1 หรือว่าแชมป์โผนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่ว่าเป็น 7 หนุ่มวง BTS ค่ะ ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเฉพาะรายได้จากงานโฆษณาอย่างเดียวนะคะ ไม่รวมงานเพลงและอื่นๆ BTS นั้นรับไปไม่ต่ำกว่า 65,000 ล้านวอน หรือว่าเกือบ 1,800 ล้านบาทเลยทีเดียว มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าปกติแล้วสัญญาพรีเซนเตอร์กับแต่ละแบรนด์ของ BTS นั้นจะมีมูลค่าอยู่ที่ 5,000 ล้านวอนต่อปี แต่มีหนึ่งแบรนด์ที่จ่ายหนักกว่าใครเพื่อน นั่นก็คือ McDonald's ค่ะ ที่จ่าย 10 ล้านวอน ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า BTS Meal จาก McDonald's วางขายใน 50 ชาติทั่วโลก รวมถึงในไทย และก็ทำกำไรมหาศาลตามคาด ในขณะที่อันดับที่ 2 ของโผนี้นะคะ ตกเป็นของจวนจีฮุน หรือว่าจอนจีฮยอนค่ะ นางเอกฉายาใหญ่ตัวร้าย ที่ก็ยังขายดีเสมอต้นเสมอปลาย ทั้งทางจอเงินและจอแก้วค่ะ ตามมาติดๆด้วยลำดับที่ 3 นะคะ กับพักซอจุน พระเอกซีรีส์เลขาคิมและอีเทวอนคลาสนะคะเถ้าแก่ของเรา ที่ตอนนี้เนี่ยโกฮอลลีวูดไปมีโปรเจกต์กับค่ายมาเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ต่อกันที่อันดับ 4 ค่ะ เป็นของโจจองซอก พระเอกเจ้าบทบาทและเสียงดีแห่งซีรีส์ Hospital's Playlist ค่ะ อันดับที่ 5 เป็นของซนฮึงมินซุปตานักเตะกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ และปิดท้ายด้วยเจนนี่แบล็คพิงค์นะคะ ที่ก็ติดโผนี้เข้ามาเป็นอันดับที่ 6 อย่างที่ทราบกันว่าเธอนั้นเป็น House Ambassador ของแบรนด์ Chanel และร่วมงานแบรนด์ Calvin Klein ตามรายงานระบุว่าเธอทำกำไรต่อปีจากสัญญาพรีเซนเตอร์ได้ราว 5,000 ล้านวอน หรือกว่า 138 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โอ้แต่ละคนนี่ได้ค่าเหนื่อยกันเยอะมากทีเดียวนะคะ